เอ้ยโจแม็ก แกควรหยุดขุดน้ำมันได้แล้วแต่หยุดดีๆไหมฮะ เฮ้ย ใครจะหยุดให้โง่ล่ะ แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันฮะ แล้วถ้าฉันหยิบไอ้นี่ออกมาล่ะ แกจะว่ายังไง ถ้าแกไม่อยากขาดสองท่อน แกก็ควรหยุดขุดน้ำมันได้แล้ว เออ ขอโทษขอโทษไปดีกว่าไปดีกว่าไปละไปละ
Transformers Robot ซีซั่นหนึ่ง
เอาโต้เป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าเจอเจ้าแม็กแล้วนี่
ใช่ ตอนแรกอะผมจะทำให้มันขาดสองท่อนอยู่แล้ว แต่มันกลัวมันก็เลยหนีไป
นายแม่ผู้สายครับ ว่าไง
ว่าไง
เกิดอะไรขึ้น
ให้ด่วนครับให้ด่วน พวกเราพบเห็นเจ้าแม็กกำลังขุดน้ำมันอยู่ครับ ช่วยมาด่วนเลยครับ
ฮะ เจ้าแม็กมันขุดน้ำมันอีกแล้วเหรอ ไอ้ห่านี่ไม่รู้จักหลาบจำ อย่างนี้ต้องสั่งสอน
จะไปเดี๋ยวนี้แหละ โต้ เดี๋ยวนายบินขึ้นไปดูข้างบนนะ นายมีตะขอดึงอยู่ใช่ไหม ถ้าผมจับมันไม่ได้ นายช่วยดึงจับให้ทีนะ
ได้เลยได้เลย แต่ผมว่าผมน่าจะได้ไปก่อนนะ ไว้เจอกันที่นู่นนะ
ขอบคุณมาก
เฮ้ย เจ้าแม็ก หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ เฮ้ย ใครจะไปอยู่ในโง่วะ ไปดีกว่า
เอาเลยโต้ ผมจับมันไม่ได้ ผมพลาด สุดยอดมากเลยโต้ ขอบคุณมากที่มาช่วยจับไว้ เดี๋ยวผมจะเอามันไปขังเอง